เสนอโครงการเป็นโครงการโคเลือดร้อยล้านละร้อยนะครับ นี่คือการขยายผลสู่ชุมชนของโรงเรียนของพวกเราครับ
มันกินไหมอ่ะมันมันกินอันนี้ไหม มันยังไม่กินเหรอคะ
ยังครับยัง
สิ่งที่ได้รับจากกิจกรรมนี้นะคะ ไม่ได้แค่เพียงทักษะอาชีพนะคะ ก็คือแบบเราได้ทั้งความสุข ได้ทั้งรอยยิ้ม แล้วก็ได้ทั้งมิตรภาพใหม่ ๆ ที่ทำร่วมกันกับเพื่อน แล้วก็พี่ๆในโรงเรียนด้วยค่ะการตรงนี้นะคะก็มีการเลี้ยงหนูค่ะ เลี้ยงปลา เลี้ยงแพะ เลี้ยงวัว แล้วก็ยังมีการปลูกผักนะคะ เพิ่มขึ้นมาอีกด้วยค่ะ ได้จากตรงนี้นะคะก็จะนำไปขยายผลสู่ครอบครัวค่ะ ด้วยการมาทำเป็นอาชีพเสริม หรือสามารถต่อยอดเป็นอาชีพหลักก็ได้ค่ะ
ค่ะสำหรับในฟาร์มนะคะก็จะมีการทำร่วมกับนักเรียนค่ะ ก็นักเรียนก็จะได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างมากเลยค่ะ ก็จะเป็นการได้ลงมือทำได้ลงมือเลี้ยงวัว เลี้ยงปลาเลี้ยงแพะและหนูนานะคะ เป็นการฝึกอาชีพเสริมให้กับเด็กค่ะ และเป็นรายได้ให้กับเด็กด้วยค่ะ
เป็นโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ได้น้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ ในด้านการมีงานทำมีอาชีพ สำหรับโรงเรียนได้ส่งเสริมทักษะงานทักษะอาชีพ โดยได้จัดโครงการ ภายใต้ชื่อฟาร์มโคเนื้อคงวิทย์ ซึ่งโรงเรียน ได้เลี้ยงสัตว์สี่ชนิด หนึ่ง โคเนื้อ สอง แพะ สาม ปลา และ สี่ หนูนาและหนูพุก โดยมีคุณครูจีระศรีชัย คุณครูอรพันธ์ จันทสิงห์ที่ดูแลโครงการร่วมๆกับลูกๆนักเรียน เพื่อวัตถุประสงค์เป็นทุนการศึกษา และช่วยเหลือนักเรียนในกรณีจำเป็น นะครับ ซึ่งโครงการได้ดำเนินการมาแล้ว สาม ปีนะครับ เกิดมรรคเกิดผล เกิดผลสำเร็จ ซึ่งสังเกตเห็นว่า สี่ สัตว์ที่เราได้นำมาเลี้ยงนี้ล้วนแต่เป็นสัตว์ที่ มีภูมิคุ้มกันที่สูง อัตราการเสี่ยง ในการสูญเสียน้อยนะครับ และเราใช้หลักการการตลาดนำหน้าผลผลิต มีตลาดรองรับที่ชัดเจน วันนี้ความสำเร็จเกิดขึ้นที่โรงเรียนได้ขยายผล สู่ชุมชน โรงเรียนได้ ดำเนินการจัดตั้งภายใต้ชื่อวิสาหกิจชุมชนโคเนื้ออาฟาร์ม โคเนื้ออาฟาร์มนะครับ ซึ่งมีคณะครูและชุมชน ก่อตั้ง เป็นโครงการธุรกิจ ธุรกิจไทยสร้างชาติ หรือที่เราทราบคือโครงการล้านละร้อย ซึ่งเป็นโครงการที่ รัฐบาลได้ให้การส่งเสริมสนับสนุนเกษตรกรนะครับ ภาคปศุสัตว์ ภาคปศุสัตว์นะครับ ซึ่งคิดดอกเบี้ย ล้านละร้อย คือ หนึ่งล้านบาท ดอกเบี้ยร้อยหนึ่งต่อปี นี่ก็คือทำให้ครูและชุมชนมีรายได้ ซึ่งเราได้เสนอโครงการเป็นโครงการโคเลือดร้อยล้านละร้อยนะครับ นี่คือการขยายผลสู่ชุมชนของเรียนของพวกเราครับ